โหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว สำนีคิกโอนะครับ วันนี้ก็จะมาคลิปไอ้ที่เราเมื่อกี้ทำไปรอบนึงเสียงไมค์ไม่มีโคตรเวรเลย ไม่ได้เช็คก็ไม่ได้มีอะไรคลิปก็พอไม่ได้เช็คนั่นแหละโคตรเวรเลย โอเค นี่เขาก็เปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่นะครับโอเคผมเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่คนเติมน้อยมากเลยปอนะ ใครเติมตอนนี้ก็น่าจะได้ทุนอยู่ขายออกง่ายอยู่เขาหาของกันนะ โอเคนี่ก็ได้ประมาณนี้นะเซ็ต50ได้2เติม50ได้4กล่อง50อะ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็ระดับความโหดเซตเลยนะจากซ้ายไปทางขวา มาเป็นกลุ่มตัวละคร ของนี้ก็เฟี้ยวนะ ผมว่าเฟี้ยวเลยนะตอนนี้ที่ผมใช้อยู่กับ S บวกนะครับ มีบอกกระเทยอยู่สวยอยู่ เนี่ยใส่ฟาร์มใส่ออนนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมลงไปดูไอ้เหี้ยแล้วแกอัดไปแล้วรอบนึงอ่ะโอ้แล้วแบบไม่เสียงก็เลยอัดใหม่แม่งเลย ตะกี้ผมลองคำนวณผมจะคำนวณให้ดูนะครับว่าเติม5,000จะคุ้มไหมอะไรอ่ะ อันนี้เซตฟาร์มเขาก็ไปแลกตรงสีม่วงได้อันนี้ก็ออนเวลาครับ เอาไปแลกหน้าเว็บสะสมไลมอนก็ฟาร์มเอาแล้วก็ไปแลกหน้าเว็บเหมือนเดิม ได้ไปดูนี่นะฟาร์มยาก เซตถึกนะฟาร์มยากอะถึกเลยอะ ถึกกว่า XL อะ วัด XX ได้เลยอะ เอาเรื่อง1,900นะครับ
211กูไหม211กูไหม
1,900นะครับ ถึกเลยนะเนี่ยฟาร์มก็ไม่ได้ยากอะไรมาก แล้วก็เอาเนี่ยไปแลกนะครับเพชรกับไอ้นะใส่ฟาร์มก็อยู่ได้อันนี้ของตรงไหมถ้ารู้ละ โอเคตะกี้ผมคำนวณได้นะเติม 5,000 บาทได้ 8,900 นะครับคือผมจบไอ้เหี้ยคลิปไม่มีเสียงเลยต้องอันใหม่เลย ดูรอบนี้ก็ไม่เป็นไรดูดิว่าจะคุ้มไหม 8,900 บาทประมาณนะประมาณโดยประมาณแบบขายกดเลยนะตะกี้ที่ผมคำนวณ 8,900 คือแบบขายกดนะ โอเค ขอรวมกล่องแบบ ตัวเยอะๆชิบหายกล่อง เราขอแยกรวมกล่องแบบ จะเยอะๆหน่อย โอเค แล้วผมจะเปิดกล่องนี้ให้ดูสัก50กล่อง โอเคนะ L XL ว่ามันมีสิทธิ์ออก X X X ไหม XL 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 เดี๋ยวรอบคือมันเทียบไปดูเลยสองรอบแต่แกบวกได้ประมาณ 4,000 บาท 4,000 บาทอะ 4,000 กว่าบาทแล้ว คือใครกดแล้วนะ เติม 5,000แต่แกคำนวณ 8,000 9,000 เลยนะ ราคาแบบกดจากปักหมุดแล้วนะ L X X X ก็ออกนะ XL XL ไม่ได้ออกยากเลยครับ เอาประมาณนี้ก็พอแล้วกัน เปิดให้ดูเฉยๆว่ามันก็พอขายได้กล่องเนี้ย ขายกล่องละ10 บาทก็ยังได้เลย8 บาทก็ได้6 บาทก็ได้ โอเค แล้วเรามาเปิดกล่องนี้เลยละกัน ดูนะว่าเขาขายออกมา เขาขายกันนะ เนี่ยครับ พวกขายกดสมมติว่าจะไปเกียร์รหัสเขามาแล้วไปมาแบบได้เจ้าของโปรอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราพวกเขากลุ่มก่อนนะ รอสักครู่ เชียร์พวกแชร์กล่องแชร์กลุ่ม โอเค เรามาเปิดกันต่อแล้วดูนะพวกขายก็ขายออกเลยนะเนี่ยขาย มีค่าขายครับ นี่ขายไหมครับนะก็มีคนติดต่อ เหลือแค่นี้แถมเหรียญให้ทุกเซตแน่ ขายส่วนแชทแน่ขายครับหรือแยกก็ได้ นี่หาแรกก็มีนะ นี่เครดิตสร้างกันเรียบร้อยโอเคเราไปเปิดกันเลย เรามาเริ่มกันเลย XL ออกเลยเชียวถ้าชิ้นสอง เมื่อกี้ผมใช้ได้ XL น้อยมากเลยอะผมเปิดอะ 5,000 อะ โดยรอบนี้จะได้เท่าไหร่ XX XX ออก XL XX XL ออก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 คนรัวเลยรอบนี้ไม่น่าเกลือแล้วโก มา เชื่อออก XL วะ XL ออกกูหน่อยเลยเออ รอบนี้ออกดีวะตะกี้โอ้โหออกรัวเลยวะตะกี้แม่งออกโคตรเที่ยเลยอะตะกี้ผมได้แค่4 เซตเองไง XL เปิด100กว่ากล่องอะ แต่กำไรก็ยังบวกอยู่ XL ออกรัวๆเลยว่ะ มา XL โอ้เชิดเต็มแล้ว แล้วขอดิดเอาเข้ามาแบบเอาของเก็บมันจะได้ไหว นี่เธอออกดีอยู่นะดูเดี๋ยวออกรัวๆแหละ XL ปืน3ตัว5หัว2เปิดแค่50กล่องไอ้เชี่ยกี่ชิ้นวะ10ชิ้น ยังเอาโคตรเอา ตอนนี้ GC ก็เติมคูณ6นะครับเติมมันได้6ล้านอ่ะ1,000อ่ะ ไปกันต่อเลย XX ออกว่ะ XX XL XL ออกแล้วไอ้เชี่ยออกไม่ได้ยากเลยนะ มาเติมไม่น่าจะคุ้มอ่ะ เติมนี้คนเติมสมัครจะได้กำไรทั้งนั้นแล้วถ้าไม่ได้แบบไปเล่นไปแตกโง่ XX ออกรัวๆเลยว่ะ เล่น ช่วงนี้ก็เปิดเซิร์ฟตามแบบเซิร์ฟเราเพียบเลยนะไอ้เชี่ย คนเปิดเซิร์ฟตามเซิร์ฟเรา ก็แน่นอนนะครับเซิร์ฟมันดีอะครับน้องๆยังไงของแท้ก็ต้องดีกว่าของก๊อปอยู่แล้ว XL XL X XL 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 ออก XL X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  ออกอ่ะ กูนี่ค้าง X X กันไอ้เหี้ย ดีอีกแล้วของเต็ม เด็ดแบบ แล้วพวกทักมาโทรมาข้อของไม่ต้องทักมาเลย เชี่ยแม่ง ก็ตะกี้กูดิสมาแล้วใช่ไหม กูของเก็บยังไอ้เชี่ยกูลืม ไอ้เหี้ยเวอร์แล้วกูน่ะ ใครเติม150ก็ทักมาไอชื่อใช้ชื่อสี่เทียนมินละ รอบนี้ได้เท่าไหร่วะโอ้ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ หก หัว40ปืนอีก15ชิ้นละ คือแล้ว ตอนนี้กูว่าน่าจะบวกกำไรเยอะว่ะ ไป30กล่อง โอ้ได้15ชิ้นก็เอาเรื่องอยู่นะ XL XX XL XX XX XL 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 ออกหน่อยสิ XX ออกเยอะนะใช่ X X ก็รู้สึกออกเยอะ XL อีกมั้ง รู้สึกนะรู้สึกนะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
XL
ไปกันเลยสิวะ
XL XL XX XL XX XX XL XX XL ออกปะ XX XX เติม 5,000 จะคุ้มไหมทุกคนคิดไหมทุกคนคิดว่าคุ้มไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูละทุกคนคิดว่าคุ้มไหม เติม 5,000 อ่ะ ทุกคนลองคิดในใจนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ใส่ฟรีก็มีนะเห็นว่าของฟาร์ม ได้พันเก่าฟาร์มได้พันเก่า ก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ยังไม่รวมกล้องเนี่ยไม่ต้องเปิดหรอกมันนานอยากคิดมันนานไปอ่ะแค่นี้มันก็นานละเดี๋ยวเรามาคำนวณเลยก็ เราคำนวณเลยก็ เราคำนวณแล้ว เราไปดูราคากันก่อน ก็ที่ประกาศนะครับ เข้าที่กลุ่มก็ที่ประกาศเลื่อนลงมาหน่อย นี่ราคา L 6 บาทถึง12 บาทใน21ถึง30 บาท XL นะ XX 101ถึง150 XL 250ถึง300นะแล้วพันก็ราคาประมาณนี้นะครับ มีพัน OP Limited OP มีแค่3บอกกับเซิร์ฟ โอเคเรามาคำนวณ จากเซเล็กกันแล้วกัน L อ่ะ9ชิ้น 9 ตัว 6 หัว 10 เอ้ยหัว4กลายเป็น10เอารวม10 10อ่ะ9 19ถูกป่ะ เมื่อกี้ อันนี้ 2,900 นะ ตีไป2รอบที่แล้วอ่ะเราเดี๋ยวเราจะเทียบกัน เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน L Z L เซตละตีไปเซตละ5 บาทอ่ะ เซตละ5 บาท ตีปืนไปก่อนปืน2 บาท คูณ9ตัวอีก หัวตัวอีก10ก็อย่างละ2 บาท10 10 คูณ2 บาท 20อ่ะแล้วก็ไปที่ XL XL ปืน32ปืน32อ่ะคุณจะอัพจะคัดต่ำสุดเลย7 บาท อ่ะปืน5 บาทพอ5 บาทพอไอ้เชี่ยกดราคากลุ่มแอดมินคงไม่ว่าหรอกมั้งกดนิดหน่อยกดนิดหน่อยผมจะไม่ว่านะครับก็กดนิดหน่อย อ่ะตีไป5 บาท คูณเท่าไหร่วะ31ใช่ปะ31 155 บาทแค่ปืนอย่างเดียวนะ155 บาทคือเปิดนะยังไม่ต้องบอกเปิดหมดแล้วกันเอาแค่แบบเอาแค่นี้พอเอาแค่ตรงหน้าเราจะให้ดูแค่ตรงหน้าว่ามันแค่นี้ก็คุ้มแล้ว แล้วก็ตัว XL 17 ตัวก็5 บาท ตัว17ตัว5 บาท 5 บาทคูณ17บวก85นี่ผมขายโคตรมากแล้ว ขายกลุ่ม แต่ก็ที่ในแอดมินไม่ว่าละกัน23 23 23คูณ5 155แล้วก็หัว ไปที่ X ต่อเลย หัว11หัวราคาอะไรตีไป30กดนิดหน่อยแอดมินไม่ว่าล็อกไอ้เชี่ยใช่ปะล่ะ ตีไป30ผมจะตั้งราคากดแบบเอาราคาแบบความเป็นจริงน่าจะความน่าจะเป็นน่าจะขายได้นะครับ30 30คูณ15 30คูณ15บวก450แล้วก็ได้ตัวมา11ตัวก็30 30คูณ15บวก450แล้วก็ปืน22ปืน30คูณเท่าไหร่วะลืมละ30คูณ22จำกูไม่ค่อยดีนะ บวก660กูจะ2,000แล้วแค่ x นะ <laughs> แค่ x นั่นแหละ แค่เซต L ซึ่ง x นะเติม 5,000 บาทดูความคุ้มนะ ต่อไปมาดู XL ปืนอ่ะตีไป80ก่อนในมีมาหรอก5มี5กระบอกเหรอเออ5คูณ80 81แล้วแหละไอ้เชี่ยเราตีไป400ตัวก็80ขาย80เหมือนกัน ก็นิดหน่อย เอาเหรอ6 400บวก10บวก480โอ้ยพวกเคียยิงกันนั่นเลย เหลือหัว5หัวก็80ขายไม่แพง บวก400นี่ แค่เซ็ตสุ่มในกล่องนะ แล้วก็เนี่ยไม่รู้อีกจะเท่าไหร่นะไม่รู้บวกเท่าไหร่ตีไปขายแยกนะ มีคนซื้อแล้วขายกล่อง ต่อกล่องนะตีไปกล่องละ6 บาทขายแค่กล่อง6 บาทออกอยู่แล้ว บวกอีกเท่าไหร่วะ276อ่ะ1,600จริงๆมันขายได้ไม่เชื่อลองขายดู ถ้าใครไม่เชื่อผมลองขายดูครับ 1,656ใช่ป่ะใช่ ดูเลยคุ้มแล้วล่ะ กล้องเนี่ย มันถ้าเติมอ่ะ5,000อ่ะมันจะได้10กล่องถ้ามันจะซื้อหน้าเว็บได้อีกถูกป่ะ เราไปซื้อกลายเป็น10กล่องถ้าเราเปิดเองนะผมจะเปิดสุ่มให้ดูละสมมติถ้าเราไม่เปิดเอง เราขายได้แน่ๆแล้วในอาชีพอยู่ เราขายได้แน่นะกล่องละ150ไม่เชื่อเรามาถามคนในกลุ่มดู150ถึง200นะครับทอมตีไปราคาแบบขอขายได้แหละ เอาแบบขายออกแน่ๆ150ผมไม่หลอกเลยแล้วลองขายดู อ่ะคูณ10คูณ10เท่าไหร่ขายได้แน่อันนี้คือไม่ต้องเปิดนะแต่ถ้าเปิดอ่ะ มันได้ X ได้ตัว S บวกอ่ะตัว500-600อ่ะ เดี๋ยวผมมาเปิดดูนะอะไร A บวก A บวกก็ได้ตัว200-300ละ เนี่ย S บวกออกแล้วไม่ได้ยากเลยเติม10กล่องมันได้อยู่แล้ว ดูดิ คือถ้าแค่ขายกล่องอย่างเดียวมันก็บวกขนาดนั้นแต่ถ้าเนี่ยอาตีไป B บวกตัว50อ่ะ150อ่ะนี่200ไปเอาแบบพอขายได้นะราคาขายได้150นี่คือตัว B บวก3ตัวนะ แล้วก็ตัวนี้200 A บวก S บวก500ไปพอขายได้850นะ อันนี้แค่5กล่องนะครับ ถ้าเราเปิดเองนะมันก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราสุ่มกล้าสุ่มดวงเนี่ยสุ่มตีไปอ่ะ2ข้อ 2,000เลยกัน10กล่องอ่ะมันต้องได้10กล่องแล้วเพราะเราไปกดหน้าเว็บได้อีก เอาไป100 1,800พอ เอาตีไปนะนี่กำไรบอก ไม่ได้ออกยากเลย แล้ว ปืนพันอีก5กระบอกปืนพันกระบอกเท่าไหร่ดู200กดหน่อยเหลือ180พอแอดมินไม่ว่าหรอก180คูณ5บวก900 มีดพัน 5เล่ม ขาย160 170แล้วกันมินไม่ว่าแล้ว160แล้ว160คูณ5บวก800ไม่มีมาว่าแล้วโอ้โหเชี่ยกูกำไรเยอะว่ะเธอแรงนะ นี่ ยังแล้วนี่ยังไม่รวมพวก เซตนี่นะ50ก็ขายได้นะเซตละบาท2 บาทอะ ไม่รู้เท่าไหร่ลองขายดูเซตละบาท2 บาทขายได้เห็นมีคนขายอยู่ แล้วก็ยังไม่รวมมีดนะมีดกระเป๋าอะตีไปอะมันมีเท่าไหร่ ในของขวัญรวมอะมีกระเป๋า ไอเชี่ยมันดึงได้ทีอันอะ แล้วก็ที30กด32 29 28ลองรวมให้ดูนะ ไอเชี่ยมันก็ได้ทีอันวะ ตีไปนะ30 40อ่ะ40 70 70 100 134 134 150 160 170อ่ะ170ตีไป คือกระเป๋าอ่ะกระเป๋ามีดอะตีไปอ่ะ ไม่ต้องตีละเอาแค่นี้พอให้ดูคร่าวๆเนี่ยกำไรเติม 5,000 บาทกำไรประมาณนั้น ยังไม่รวม RP นะมันไปกดกล่องได้อีกนะครับ RP บวกอีกประมาณ 6,000 อ่ะถ้าเติมด้วย wallet โอเคเดี๋ยวไปแจกของแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันไป เอาเอกไปแจกไอ้ที่ไปแล้วก็ไปแจกแต่แม่งเสียคลิปใช้ไม่ได้ ย้ายเซิร์ฟกัน
I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl,
กดยาแบบ
what you doing? Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right.
อือฮึ จะบ้านมีคนเหรอ3 คน เราเป็นนัวเซิร์ฟนี้ก่อนละกัน
I'm gonna be something, I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me who wants to be something.
เอาเซิร์ฟนี้ก่อนละกัน เอ็กมา ใส่เอ็กแจกเด็กไปสักเซตนะตะกี้แจกไปแล้วรอบนึงไอ้เชี่ยแตก เอ็กเซตเป็นร้อยเลยนะ